เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเอาเลย
นี่อุ้ยหน้าสะบัดไปดิหน้าสะบัดไปดิ คุณไหม ฟ้องไอทีนี้นะครับโอ้ เอาหน่อยครับ มีแค่ยกเดียวครับ20 วิแล้ว20 วิแล้วมีอะไรใส่มาเลย
เสียงปรบมือต้อนรับ ไมค์เนินพระบอย
นี่คือนักการเมืองนะฮะ
ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าอยู่พรรคไหนนะครับอุบไว้หน่อย AKR
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยองสังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับ
ไม้ครับไม้เนินพาบอย
โอเคครับทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
จริงๆเป็นครูรับสอนบาสเกตบอลครับใช่ใช่ก็เล่นบาสเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ต่อยมวยเป็นแน่นอน
นี่
โอเคครับ
ขิงทั้งสวน
มีอะไรอยากจะบอกคู่ชกไหมฮะ
ก็เราไม่ได้ทะเลาะกันเนาะก็ต่อยกันเป็นกีฬาก็สู้เต็มที่ครับ
โอเคครับ ขวามือครับผมชื่ออะไรฮะ
ฟ้องครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ไรเดอร์เซเว่นครับ
โอเคครับขอตอบหน่อยได้ไหม
ครับเต็มที่ครับ
โอเคครับผม และต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ
ให้พยายาม
ครับใส่ฟันยางครับผมขอโทษนะฮะ โอเคครับผมฟังกติกาหน่อยครับอันนี้เป็นกติกามวยไทยหรือสากลนะครับ
มวยไทยครับ
มวยไทยนะครับรู้กติกานะครับผมมีเวลาให้คุณ1 ยก3 นาทีมีอะไรแสดงมันออกมาสั่งหยุดคือหยุดนะครับกติกามวยไทยอย่างเราไม่มีศอกนะครับแล้วก็ห้ามเอาเข่าตีหน้าคู่ต่อสู้โอเคนะครับ โอเคครับนักสู้ชนหมัดครับ
เอาแล้วครับโอกาสเดียวของคุณนะครับที่จะได้ต่อยนักการเมืองครับเมื่อกี้ต่อยทหารไปแล้ว
สุดเลยครับสุดเลย
นี่โอกาสเดียวแล้ว
สุดเลย โอเค
เอาหน่อยนั่นแน่เป็นไง
อยู่มุมไหนครับพี่สุดมุมไหนครับโอเคครับ ซ้ายพร้อมขวาพร้อมไฟ
เอาเวลาเดินนะ3 นาทีเท่านั้นนะครับ3 นาที เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เล่นของสูง เดี๋ยวจะกระโดดชุดอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยไมค์เนินพระยังไงครับไมค์เนินพระฮะ
เดินแน่เดินครับ
โอกาสเดียวครับที่คุณจะได้ต่อยนัก
มีอะไรแสดงได้เต็มที่เลยครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มา
โอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงฟังหยุดก่อน
ต่อยมวยเก่งแน่นอนเจมสัมภาษณ์ไว้อย่างนั้นนะ
ฟังกรรมการหน่อยนะครับฟังกรรมการหน่อยนะครับ
เขาบอกโอกาสเดียวได้ต่อย
ฟังหน่อยนะครับ
คุณมาต่อยนะครับผม
โอเคนะครับไม่เป็นไรนะ
แหม
แม่เขาไม่พัก
พร้อม พร้อม
ของ
ไฟ
ร้ายครับผมไม่ธรรมดา
นี่โอ้ยหน้าสะบัดไปดิหน้าสะบัดไปดิ
คุณไหมเนินพระบอยยังไง คุณไหมคุณไหมคุณไหม
ฟ้องเอาหน่อยฟ้อง เหลือเวลาอีก2 นาทีฮะทั้งคู่ให้เหลือเวลาอีก2
แยก
นาท
โอเคครับไม่เป็นีไรครับมากลางเวทีหน่อยครับ พร้อมพร้อมไฟ
2 นาทีครับ2 นาทีเอาหน่อยฮะทั้งคู่เอาหน่อยฮะ ขอเข้มเข้มเดือดเดือดหน่อยฮะ
เดินได้เดินครับเดินได้เดิน
เอาหน่อยเอาหน่อย มีเวลาไม่เยอะนะครับบนเวทีนี้นะครับโอ้ เอาหน่อยครับ มีแค่ยกเดียวครับมีแค่ยกเดียวครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดนะครับ
มาครึ่งทางแล้วครับมาครึ่งทางแล้ว
เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งนะ1 นาทีครึ่งนะครับ
มีอะไรอีกไหมแสดงออกมา
เอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะ เอาหน่อยเอาหน่อย
ออกอาวุธครับ
อย่าไปกลัวมาต่อยมวยอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว มาแล้วอย่าไปกลัว
เปิดเกมบุกแล้วฟ้องเปิดเกมบุกแล้ว เหลือเวลาอีก1 นาที
ตอนนี้แก้มคุณฟ้องนะครับ
นาทีสุดท้ายครับ
เหลือเวลาอีก1 นาที
1 นาทีของคนต่อยฟ้อง
เดินได้เดินเดินได้เดินเดี๋ยวเสียดายทีหลัง
มาต่อยไฟขับแล้วไม่มีอะไรต้องกลัววันนี้มาชนะหัวใจตัวเองใส่ไปใส่ไป
เดินเลยครับแกหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดความกลัวไปได้เลยลุยลุย อย่าไปหยอง
30 วิสุดท้าย
30 วิแล้ว
30 วิครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
นักสู้เดินเลยครับนักสู้เดินเลย
เดินแล้วฟ้อง ฟ้องเพื่อนสั่งเดินแล้ว
20 วิแล้ว20 วิแล้วมีอะไรใส่ไปวัยรุ่น โอ้นานๆทีมาระยอง15 วิสุดท้ายแล้ว15 วิสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายครับสุดท้ายไปมาดิเดี๋ยวไม่เสียใจทีหลังเว้ย หมดยัง เดินเลยเดินเลย หมดยัง
หมดเวลา
เว้ย
โอ้โห
โทษนะครับถามความรู้สึกหน่อย
โคตรเหนื่อยพี่
ขอโทษนะครับซ้ายมือเป็นไงบ้างครับพูดไหวนะ
ไหวพี่
ไหวนะครับเป็นไงบ้างครับถามความรู้สึกหน่อย
สนุกพี่เหนื่อย
โอเคครับทำเต็มที่เนาะโอเคครับผมขวามือครับคุณครูเป็นไงบ้างฮะ
พูดกับน้องอีกรอบหนึ่ง
ขอ3 คำพอถ้างั้น
เหนื่อยมาก
โอเคครับผม เต็มที่แล้วฮะดูแลกันด้วยครับผม
เพี้ย
ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยืนแค่ตาสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตาสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club